สวีดัสสวัสดีครับผม
นี่ไอ้ลิ้น
เสียงช้างด้วยนะครับ
โอ้
นี่ก็น้องต้ากับควัน เกียว Elephant Thailand นะครับช่วยกันลง ต้นกล้วยนะครับ พอดีได้ต้นกล้วยมาจาก
หมดห่างแล้ว
ที่บ้านนะครับ พอดีที่บ้านลมแรงครับผมต้นกล้วยล้มระเนระนาดเลยครับ เขาก็ให้ไปเอามานะครับผมไม่ได้ แข็งแรงมากครับสองคนครับผม
หนึ่งสอง
คันหลังครับคันหลัง
คันหลัง คันหลังก็เกาสิครับลูก
ที่ว่า
ใช้ซีมเฮ้ย โทษนะครับ
ก็ไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้จ่าย
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโอ้โหได้ทั้งต้นกล้วยและก้านพร้าวนะครับโอ้แดดร้อนนะครับเราต้องสอบถามควาน เจียวครับเหนื่อยครับควานเจียวครับ
ชิวๆครับชิวๆนี่ครับนี่
ชิวๆไม่เหนื่อยใช่ไหม สู้เพื่อบัวบานนะครับผมโอ้โห
อะไร
ครับผม
มายิ้ว เอามา โอ้
น้องต้าครับน้องต้าโอ้โหแข็งแรงมากครับ
แรงครับ
ระยะทางก็ไปเอาก็ประมาณ100 กว่ากิโลนะครับ
หมูครับหมู รักบันเอ้ย รัก
อันนี้ยังพูดไปได้เลย ครับผมเอาลงนะครับ
นี่ครับท่อนใหญ่ครับ
ท่อนใหญ่ใครแบกนี่ใครแบกครับท่อนใหญ่แบกขึ้นรถนี่
ผมบอกผมแบกท่อนใหญ่คนเดียวสองคนเลยโอ้คนเดียวสองคนครับ คนเดียวสองต้นเลยครับ
คนเดียวสองต้น
ครับผมไม่อยากจะโม้
บรรยากาศก็ร้อนๆนะครับวันนี้ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง พลายทองเพชรเรานะครับผมเราก็จะขายผลไม้นะครับตอน ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ
ด้านนั้นนะครับ
15 นาฬิกาครับเป็นต้นไปนะครับประมาณนี้ ครับผม ต่างคนต่างเหนื่อยครับเหนื่อยเอ้าผมมาดูซุ้มราคาเขียวเขาทำอะไรกันครับผมเขานั่ง ครับแอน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  ทุกคนครับผมมีแต่รอยยิ้มนะครับ <laughs> โอ้ตาสมพรนะครับช่างนะครับ โอ้ นี่คือวิธีปาดปูนโอ้ปาดปูนนะครับ ของตาสมพรนะครับ ตาสมพรต้องปาดปูนให้ได้ระดับนะครับผมเขาว่าให้น้ำไหลนะครับ ไม่ว่าน้ำขัง
เยี่ยมเยี่ยม
ก็ควรเจียวก็ไปตัด ต้นกล้วยนะครับเพื่อมาให้ซุ้มหลังคาเขียวไม่ว่าจะเป็นบัวบานชื่นใจมากินนะครับ ส่วนคุณตาสมพรก็ มีความรู้เกี่ยวกับการช่างนะครับ ช่างก่อสร้างนะครับไม่ใช่ช่างมันเถอะนะครับ
ช่างลือช่างลือ
นี่ก็ฝีมือคุณตาสมพรนะครับ มาดูคนท็อปครับคนท็อปคุณเป็นช่างอะไรนะครับ
ครับผมช่างยกปูนครับผม
ช่างยกปูน ช่างยกปูนเขาเรียกว่าจับกังนะครับ
ครับผม
จับกังโทนครับ
ครับ
กรรมกรนะครับผม
กรมกรครับผม
ครับผม ผสมปูนอย่างเดียว
ครับผสมปูนครับโอ้
ครับผมก็เขินๆนะครับผม พูดน้อยแต่ทำเยอะ ครับผมจะมีช่องไวๆนี้ใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวช่องเม็กอยู่
ครับผมไปเที่ยว
ครับผมกับช่องจอม
ช่างจอมครับผม
เอาคนเดียวไปไหนลูก
อัปเดตอาการชื่นใจครับ
โอ้อัปเดตอาการชื่นใจชื่นใจเป็นไรครับ
มาดูครับมาดู
โอ้เลย ชื่นใจครับไปดูครับชื่นใจ โอ้น้ำมันครับผม อ๋อเดี๋ยวครับผมขอโทษนะครับที่ไม่ได้เอาไม้กระสันมานะครับ เฮ้ยบัวบานวันนี้ ได้กินแน่ ต้นกล้วยวันนี้เมนูเด็ด นี่บัวบานครับก่อนแล้วลูกครับก่อนครับ ครับก่อนครับโอ้โห บัวบานน่ารักมากนะครับมาดูชื่นใจนะครับชื่นใจเป็นไร เอ้าคุณจะไปจับเอมมี่บ่
เจริญครับ
โอ้เติร์ดนึกว่าจะไปหาเอมมี่นะครับ
มุกอะไรต่อยเนี่ย
<laughs> ชื่นใจเป็นไรเนาะชื่นใจนี่ ก็เมื่อวานคุณก็ไปขายกล้วยกับผมอยู่เนาะ
ไปครับแต่ มันเป็นเมื่อเช้าครับเนี่ย
เป็นเมื่อเช้า
มา
ไม่มีอะไรโดน
ไม่น่าจะเป็น
ลง อ๋อเหล็ก
ใช่ครับ
อ๋อน่าจะโดนเหล็กนะครับ ดูครับความรักความผูกพันระหว่างชื่นใจกับควานเดียว Elephant Thailand ครับผม ทักทายนะครับ ครับนี่ก็ใช้น้ำมัน เขาเรียกว่าน้ำมันเซนลุกนะครับในการนวดน้ำมันเฉียวเรานะครับผม ก็ได้มาจากหมอนะครับก็ขอบคุณหมอองค์การ
คุณมากครับ
สวนสัตว์เรานะครับ ที่ช่วยน้ำมันนะครับผม ทาแล้วก็นวดนวดแล้วก็ทา วันนี้จะได้ไปขายอาหารไหมครับวันนี้
วันนี้ก็ไปผมไปช่วยอยู่ครับแต่ชื่นใจไม่ได้ไปครับ
งดก่อน อ๋อไม่ได้ไปนะครับผม
ใช่ครับก็ยังเจ็บขาอยู่เดิน
ครับผม
แบบขาเขาแข็งๆยังไงไม่รู้
เดินแข็งๆนะครับ ต้องให้
ต้องพาเรื่อยๆครับ
ต้องค่อยๆเดินนะครับ
อันนี้ก็ต้มยาไว้นะครับเพราะว่าคุณตาตุ้ยเอามาให้นะครับ
ต้มยา อ๋อ คุณยายพระแก้ว
อย่าเจ๊กอย่าเจ๊ก
โอ้ยายเจ๊กนะครับ
ต้มไว้ให้แล้วครับ
ครับผม
จะมาเอาอยู่บ้านหนองบัวนี่
ก็ ครับผมร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมซุ้มหลังคาเขียวผมไม่เคยทอดทิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะไปหายามให้ยาสมุนไพรก็มีนะครับ
เราต้องใส่อะไรบ้างคุณตอบไว้ที่กระต้ม
เปลือก อ๋อก็มีพวก เปลือกดูนะครับเปลือกดู เปลือกแดงเปลือกต้นแดงเรานะครับผมแล้วก็พริกเกลือ น้ำปลาร้าเป็นสมุนไพรแบบโบราณเลย
หมดแดงใส่ไหมหมดแดง
ฮะ
หมดแดงใส่ไหม
มดแดงก็ใส่นะครับมดแดงก็ใส่ครับผมนี้ก็
กับพวกเศษอาหารนี่ต้อง
พวกเศษอาหาร
ใช้อาทิตย์ละล้างมือใช่ไหม
ครับผม ครับผมเป็นความเชื่อนะครับ ตั้งแต่โบราณแต่ก็รักษาก็ดีนะครับควบคู่กับแผนปัจจุบันก็เหมือนทองเพชรนะครับ ก็มีหมอมาเป่าป้องกันแล้วก็ ก็แผนปัจจุบันควบคู่ครับผมให้คุณหมอมาดู ครับผมเอาคุณตาหมึกเสร็จยังครับวันนี้
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วยังอีก ข้างบน
ข้างบน
เอาให้หมดปูน
ข้างบนไหนล่ะครับ
ให้หมดปูน
อ๋อนี่ก็อ๋อหมดปูนนะครับนี่ เสร็จแล้วครับ
เอาแค่หมดปูนก็เสร็จ
มันไม่สละ
ตัวข้างล่างเสร็จแล้ว
ครับผมไม่มี น้องตัวไหนเข้าไปใช่ไหม
มัน
ยังไง
ตอนนี้ยังไม่มี แต่อีกสักหน่อยก็ไม่แน่ เดี๋ยวจะไปถวายวัดแล้ว
อ๋อ
ถวายวัด
ครับผมโอ้
เดี๋ยวจะเข้าแล้วไปถวายวัดแล้ว
ครับผม
นั่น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 
มา แน่แน่มาแล้วครับมาแล้วชอบมากเลยครับ
เดี๋ยววันนี้จะจัดการวันนี้
มา อันนี้ก็คือเจ้าบัวเผือกนะครับผมเห็น จะไปประทับตาเลยนะครับนี่เอาเข้าไปนู่นเข้าไปนู่นก่อน
ไปนู่น
ดีมากดีมาก
หิมะยังไม่มา
ผม
มาครับเดี๋ยวไปทุเรียนหมดแล้วครับ ก่อสงสัยก่อเยอะเกินไป
ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับวันนี้เสร็จในการ เทปูนนะครับ ดูครับผม
ไม่เสร็จยังไม่เสร็จอันอื่นอีก จะเทตรง
นี่ กรรมกรจูนแอนเดียแอนท็อป ช่างสมพรแอนช่างหมึกโอ้โหประทับตานะครับผม กรรมกรจูนแอนเดียแอนท็อปครับผม
บอยไม่มีหรอกครับบอย
ไหวไม่มีครับไหวโอ้น่าจะ
ลืม
ไหวก็เป็นผู้ตรวจงานนะครับ
QC ประมาณนั้นใช่ป่ะพี่
ครับผม
ใช่ป่ะ
นี่คือโอ้ลายมือสวยมากนะครับผม
ในมือช่างดีอะ
ช่างเดียแล้วแฟน
ครับ
ทำไมเขาให้คุณเป็นกรรมกรล่ะครับผม นี่ไง
เพราะอนาคตไกลครับปตท
อนาคตไกล
อนาคตไกลนะผมบอกนะ
ครับผม
ลายมือควันเดียสวยไหม
สวยครับสวยใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะ
ประทับตาไว้นะครับว่าเราทำวันไหนครับวันนี้วันที่
7
7นะครับผม เดือน 5คือเดือน พฤษภานะครับ
พฤษภา
2001นะครับ
2021
21บ่ ครับผม เป็นว่าเสร็จนะครับผม เสร็จจากภารกิจนะครับแล้วก็เก็บข้าวเก็บของออกแล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกันตาสมพรก็ครับผม เอาไปเห็นระดับไปบ่ตาสมพร น้ำมันไหลบ่นี่คิดว่านี่
ฮะ
ได้จับระดับเลยยังบ่
บ่มีน้ำมันบ่หัวบ่มีบ่ไหลหรอก
แม่นบ่
เพราะว่าน้ำจังสีกระมุงกันคือกันนะครับ
แม่นบ่จักแล้วขามันไหลไปต่ำไปตะพุ่นเนาะ
ไหล
ไหลไปตะพุ่นแล้วเนาะ
นี่ไหลข้าง ออกข้างออกข้าง
อ๋อ ครับผม
ข้างในไม่ให้ไหลนะครับข้างใน
อ๋อข้างในไม่ต้องไหลใช่ไหม
ครับออกข้างครับ
ออกข้างเลย
แน่จุ่ม
ครับผม
เพราะว่าข้างบนมีหลังคาอยู่
อ๋อนี่ครับผมคุณจาก
เอาหยาบ่เนี่ย
ความรู้ของตาสมพรนะครับ เสร็จแล้วจะไปตัดหญ้าใช่ไหม
ครับผม
ครับซุ้มหลังคาเขียวมีแต่คนขยันนะครับผม เสร็จแล้วก็จะไปตัด หญ้ามาให้น้องๆช้างอีกนะครับ
ไม่ตัดก็ไม่ได้ช้างไม่มีอะไรกินนะครับ
ครับผมโอ้คุณพูดดีมากเลยครับเอาคุณมาพูด
ตำไรเมียนอุ้ย
ตำไรเมียนโอ้ย
มันเมียนอุ้ยหนังซี่จะ
โอ
ไหน้เมา
ตำไรเมียนโอยซีนะครับ
มันเนื้อกับเมียน
แปลว่า แปลให้หน่อย
หญ้าไม่มีกิน
ยายมีกินครับ
สับปะรด
สับปะรดก็
มีแต่สับปะรด
มีแต่สับปะรดก็ต้อง
มันก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับต้องสับหญ้าไปด้วย
ครับ
เพื่อแบ่งเบานะครับสับปะรดเราไม่ต้องลงเยอะมีหญ้าสับปะรดบ้างกิ่งไม้บ้าง
อืม
ครับผม
ผสมมา
ช้างก็จะได้สุขภาพแข็งแรง
อืม แต่สมพร
ครับผม
จัดหนักเลยแต่สมพร
เหนื่อยนะครับจัดหนักจัดเต็ม ครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องพลายทองเพชรช่องควานเดียเอลเฟนและก็ช่องทำมาหากิน ด้วยคุณนุ่มสตึก ตำหมึกนะครับ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม